เฮ้ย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 จับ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  เฮ้ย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  เฮ้ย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  บะบะอุบะบะอุบะบะอุบะ มันจะกลายเป็นบาทบาทอุบาทบาทอุบาทบาทอุบาท ตุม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  ตุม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  ตุม
คืออะไรอ่ะ
พี่เต้มาเต้นบอดี้เลยพี่เต้เต้
ไหน
เต้เต้เต้
เป็นคู่กันเหรอ
แดนเซอร์ชั่วคราว สาวนักเรียนมอต้น หลบหนีภัยความจน กระโดดขึ้นบนเวที เรียนคุณครูประจำชั้น ก็สิทธิ์นุ่งสั้นอย่างนี้ มันไปโรงเรียนบ่มี ต้องใช้เวทีทำกินดิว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 ศิลปินจำเป็นรับงานและเต้นเต็มที่วนกลับมาท่อนเดิม คือแบบเออแบบเออนะ
เออ
แบบเออแบบเออเราควรจะลงไหนเด้
ไหนพี่มา
บาสกิอีกแล้วเหรอ ตรงนั้นน่าจะเป็นอ่ามีงานบุญที่มีบาสกิใช่ไหมแล้วเป็นแดนเซอร์ไงเขาจ้างหมอลำมาปีกสลวยสวยเก๋มากโคตร
อะไรนะก้อง
ไม่ไอ
ไออะไร
love you
บอกกันอย่างนี้ขนตูดลุกสิครับ
นี่มันมีคนลงปะเนี่ยเหมือนจะเห็น
มันไม่มีคนมีแต่นางฟ้า
ขนดาก
ขนดากไม่มีค่ะมีแต่ขนหน้าแข้ง ไอ้เจ้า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 มันกำลังวิ่งมาขนดากก็หมดเลยมันกำลังวิ่งมาขนดาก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 วิ่งสามร้อยสามร้อย
กำลังไปกำลัง
สามร้อยสามร้อยสามร้อยเห็นป่ะสามร้อยสามร้อยไม่เห็นมันมันกี่รถมันมันกี่รถไปแล้วมันกี่รถมันขโมยรถจนขโมยรถ
ไหน
ไอ้เมื่อกี้รถมันกำลังจะมาชน มันจะมาชนเรา
วนมาวนมาเพื่อน
พี่ยิงอะไรพี่ยิงอะไรพี่ยิงอะไร พี่ยิงอะไร
ใครยิงตูด
พี่เต้ยิงอะไร
ที่เป็นปีคนอยู่หน้าจอพี่มันโดนบั๊กแน่นอนเลย
พี่มายิงน้องทำไม พี่เต้เต้น้องเจอเวทีแล้วพี่เต้ บะบะอุบะบะอุบะบะอุบะ
หมอลำคืนนี้ใช่ไหมก้อง
บะบะอุบะบะอุบะบะอุบะอุกะอุกาซูลูซัมปะลู ซูลูบาติกาซูลูซัมปะลู ซูลูบาติกา
อะไรขนาดนี้วะเนี่ย
คิกคิกยาสกานี อยู่แอฟริกา
เฮ้ยขอขอลำโพงข้างนี้
บะบะ อุ้มบะบะอุ้มบะ
บะบะ
เปิดเพลงเปิดเพลงขอมาลำหน่อยพี่เต้ขอมาลำหน่อยขอมาลำหน่อย
พี่ไม่ได้ใส่มา
ไม่ใส่มา
บอกว่าอยากขอมาลำโอ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
กระจังว่าพ่อซ้ำดีเนาะซ้ำดีละพ่อไว้สากรตั้มมาเป็นละพันสี่เดือดร้อนเดือดร้อนที่เดือดร้อนเดือดร้อนยานดอกหักคลังออกมาวอนแม่กระดาอยากขอฟังลำพ่อคุ้มคำขอจงอภัยคืนร้องออกไปคงตายแดดแล้วสิขอลาแก้วไปก่อนเด้อขอลาก่อนไปก่อนเด้อไม่มีอะไรทำกันแล้วเหรอ เต้ทำอะไรพี่เต้ใส่หมอลำ
สบายเฮสบาย
เพลงอยู่
เนี่ยพี่น้องหน้าเวทีก็ใจเย็นนะฮะตอนนี้ sound engineer ของเราเนี่ยกำลัง check sound อยู่กำลัง check sound อยู่นะฮะอ้าว มาแล้ว เออ
ตีมดดอกไม้ก่อนนะผม มันเร็วมันเร็ว
สวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้อง
สบายดีทุกคนทุกคน
สารคามสารคาม
น้ำบ่ต้อง
น้ำบ่ต้องเดี๋ยวท้องเสีย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเพลง เฮ้ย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  จับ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 ยาวพี่น้องยาวยาวยาวว่าแล้วยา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 ว ฮัจจะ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 เฮ้ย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 จะ พอพอพอ ไม่มีใครมาม้วนหน้าร้านจะไม่เอาเลย
โอ้ยโอ้ยยังดิ
ถ้าอยู่ข้างบ้านนะกูเผาแน่บอกเลย
แล้วเฮียมาไงวะ
เฮียเฮียเฮียบอกอยู่เขาสามคนเริ่มไม่ปลอดภัยเฮียนี่แอบมา
เผาอะไรเฮียจะเผาอะไร
เผาบ้านมึงเลยเสียงดัง แหกปากโวยวายห้าทุ่มกว่า
ข้างบ้านน้องมีแต่ป่าช้าน่ะคือถ้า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 เพื่อนบ้านมาบอกก็คงต้องวิ่งอ่ะ
ถ้ามีเป็นผีพี่ก็จะลุกขึ้นมาเผาอ่ะบอกเลย
ของตัวเอง
เอาก็บ้านนี้มันมีงานไงงานบุญงานบวชเออ
เปิดซะโลงศพสั่นเลยทีเดียว
งานบุญงานบวชก็ต้องสนุกกัน
ทำไมมากันเยอะจังวะวันนี้เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพี่เอกก็มา
อยากอยากเจอแบบในข่าวไหม
ในข่าวข่าวอะไร
งานบวชอ่ะ
อ๋อ เรื่องนั้นกล้องจะไม่ยุ่ง
เอาเหรอ
เดี๋ยวเผื่อเผื่อเผื่อกล้องวันหนึ่งกล้องมีอนาคตเป็นยามเผื่อกล้องโดนต่อย กล้องกลัว
อนาคตเผื่อเป็นยามใช่ไหม
ยามนี้ต้องนอนทำไมเยอะจังวะทำไมเต็มเต็ม ที เอส เลยวะ
เออหรือว่าเราควรจะมา stream เวลานี้วะบ้างคนจะได้เยอะ
คือแบบเออแบบเออ เยอะหมายถึงคนดู
คน stream มาเยอะ คนดูหย่อมนึง
ดูกันเองก็ไปละครึ่งนึง
อัตราส่วนคือแบบหนึ่งต่อสิบอะคน stream หนึ่งคนดูสิบ
คือแบบเออแบบเออรู้จัก
เป็นหัวหน้าคณะเกย์เลยเลยตอนนี้
คณะเกย์ยังไงพี่ไม่รู้จักเหรออาโกโก้
นึกว่าก๊อตจักรพันธ์
อาโกโก้นี่มันเป็นช็อกโกแลตใช่ไหม
นั่นมัน
โกโก้เฮีย
ไปไปไป
ไปเล่นตรงอื่น
ไปเล่นตรงนู้น ไปเล่นหน้าโพไซดอนเลยเฮีย
เฮียอยู่ข้างในแล้วจะออกออกไปทำไมอีก
เออเออโดนว่ะ
มาให้ข้าแท้ๆเลย
ปกติเฮียเขาจะเล่นตัวเองแล้วนะ
เออ
คือแบบเออแบบเออเลยนะ
ใครอยู่ข้างในอยู่ข้างบน
อะไร
อ๋ออ๋อเบอร์ต่อขึ้นบนเลยใช่ไหมพี่
ไม่บนเตียงอะ
เอ้ย ฆ่าตัวเองเลย
เฮ้ยฆ่าตัวเองก็ได้เหรอ
อ๋อก็นอนดู stream ไง
อ๋อนอนดู stream
ได้ทำอะไรใช่ไหม
ระวังกล้องฆ่านะป๊อกป๊อกรอล้างแค้นอยู่พี่ไม่ต้องห่วง
ไม่เพราะมึงร้องเพลงเมื่อกี้ ไม่เกี่ยวกับเป๊ปซี่หรอกอย่าไปโทษมัน
ขนนกตรงคอนี่จะคันมากเลยนะ
เออดูมันสีคอเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เออมีนแบบนั้นมันก็แปลกๆมัน
โคตรเกะกะเลยไม่เจอคนเลยนี่แรงเท่าไหร่กันแล้วเนี่ยไม่มีคนให้ยิง
แดง
แดงแดง
แบบเออแดงกันแล้วเหรอ
เออ
คือแบบเออแบบเอองั้นลงกันเลยตอนนี้ อีโรอีกอีโรอีกแล้วเจอกล้องทราบฝ่ายอีโรอีก
ไดมอนด์ว่าหนักแล้วนะเจอฮีโรอีกเข้าไปมึงดูดิเนี่ย
ไม่มีใครให้ยิงเลย พี่เราต้องไปหา
เมืองไหนกัน
พี่
หาขอบวง
พี่เราเห็นเวทีเราเห็นเวทีแล้ว
อีกแล้วเหรอไหน
นี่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 ตามน้องมาตามน้องมาตามน้องมา
กำลังไป
นี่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 ขึ้นมาขึ้นมานี่เวทีเราอยู่บนนี้มาพี่มา
มาแล้ว
อ่ะยืนเลี้ยงเลี้ยงแถวเลี้ยงแถวเลยแดนเซอร์แดนเซอร์
แต่
แดนเซอร์
นกหน่อยอุไรพร
เอาอย่างก่อนที่หัวจะแตก
เฮ้ยไอ้คำว่าแตก
มา
โอบรอเลย
เพลงมา เฮ้ยเราต้องวิทย์ก่อนวิทย์ก่อนวิทย์ก่อนซ้อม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 ก่อนเออ เออ
ไอ้พวกพี่มีการดัดต่อไม่มีอ่ะ
เมื่อไหร่ท่อนฮุกจะมาวะเนี่ย
หนึ่ง ก็ให้
มีกอด้วย เฮ้ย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 จับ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  เฮ้ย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  เฮ้ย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 อ้าวฮาเด้ฮาเด้ฮาเด้ว่าแล้วยาว
เจ๊แต่เมื่อกี้เห็นเหมือนแบบคนแบบๆนะ
ยาว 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 ยาวยาวยาว
ไม่มีป๊อกคิดเอง
ยาว
เอาคิดเองอะ
ยาว ยาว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  ยาว ทำไมแดนเซอร์เต้นไม่พร้อมกัน ไปเถอะก่อนก่อนหัวแตก
ลงไงวะเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ประตูตรงนี้
อ่ะแล้วลงไงวะเนี่ย
หมื่นพี่มันหมื่น
ตกเลยเจ็บเลย
ขยับลงนิดๆเอ้ย
ของไม่ค่อยมีเลย
ไม่มีคนแบบเหงาโคตรที่เต้นจะไปเพลงนึงจะไม่มีคนให้ยิงเลย
มันเด็กเข้าเทอมด้วยนะเนี่ย
อะไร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 กำลังไปกำลังไปไม่มียาเลยสักนิดนะกำลังไปต้อง support ไอ้เยอะละเยอะละโอ้ได้ซื้อได้ซื้อได้เก่งมากทุกคนเก่งมากเห็นเห็นเห็นน้องเห็นอู้เอาตายห่าเลยนารูโตะกู
มีอีกมีอีกสองคนนะ
มีเยอะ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 
ยิงซะไม่เกรงใจโคโนฮะเลยไอ้มันไม่ได้ยิงสวนมาโอ้ย รับก่อนรับก่อนรับก่อนรับพี่เต้ พี่เต้จะต้องไปตายฟรี น้องจะไป
พี่ด้วย
น้องจะไปตายด้วยพี่แตกพี่แตกแล้วน้องจะเต้นคู่กับใครหมอลำฝ่ายหญิงคงไม่มีมันตะมาดาวยางข้างหลังอ่ะโอ๊ย
น้องยิง
น้องไม่มียาแล้วพี่
อยู่หน้าป๊อกเลย
ดาวดาวดาวป๊อกดาว มันต้องโดนจริงๆมันต้องโดน
ตีมาต้องทนมันเป็นกับ
สวย
หนึ่งไปหนึ่ง
ไอ้เคสกล้องนี้มันตำนานจริงๆ
แต่มันจะใสมันจะใสไอ้ตัวนี้ดาวอย่างตัวไอซ์บูดิเฮ้ยไอซ์บูเลย
ยังไหม
ไอ้ตัวนั้นดาว
ไม่ได้กดตาล่าสังหารให้เลย
พี่แบบเออแบบเออบอกแล้วที่มันมันมันฆ่าหมอลำฝ่ายหญิงได้ยังไงพี่
เออ
ไม่ไม่กล้องมัน
วายวายวาย
ยังไง
เพลงมา
อีกแล้วเหรอ
ไอ้จะสามหน่อกาแล็กซี่เนี่ย
โอ้ย โอ้ยเออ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 หมดกัน ตาขวด
มันพวงมาลัยพวงมาลัยก็หัว
โอ้ยละนอ นี่นานางเอ๋ย เฮ้ย เฮ้ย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  จับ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  จับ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  ไอ้ไอ้ เงาเงาเงาเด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 า พอพอพอ มันมันอีโรอีกมันสายแอบไปคือแบบเออแบบเออมันไม่มีคนให้ยิงอ่ะหมอลำก็ต้องฉายแสงอ่ะจังหวะนี้คือแบบเออแบบเออ
ลำไฟซ้าย
บอกเลยถ้าเป็นคนดูจะไปนอน
มาก
ทำไมคนดูไปนอนต้องไปนอนอะเฮีย
เปลืองแก้วหูมากเลย
อุ้ยศพเพียบเลย
เต็มไม่น่าเลย
ยาตั้งยาล่อมันนะยาล่อมันนะ
โอ้วงแค่นี้สิบห้าตัววงสุดท้ายกูต้องยิงทางไหนบ้างเนี่ยระวังบนระวังบนระวังบนตึกนะคือแบบเออแบบเออไอ้ขวายิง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 กันมันมีเสียงด้านด้านด้านขวา
ข้างบน
สายไป
ข้างบน
ไอ้ด้านกูไม่ได้กูไม่ได้กูไม่ปองกูกลับแล้ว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 
รู้รู้เห็นเห็น
ต้องกิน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 ก็ได้ต้องกินก็ได้
ได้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 
กินก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไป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  เอาระเบิดน้ำร้อนมาก่อน
มันเห็นเห็นดากมันเห็นเห็นหลืบดากมันเมื่อกี้นี้มันมีหลืบหลืบดากมันโผล่ออกมา
เห็นด้วยเห็นด้วย
ก็ไม่ก็ได้เป็นเลย
ไม่มันเป็นระเบิดอะไรเลยมันไปไม่ถึงคือแบบเออแบบเออ เอายังไงเอายังไงแล้วเอายังไง
เอายังไง
จับไปเด็กก้า
ไปเลย
พร้อมรบพบเธอพร้อม
คิวดิม
ก๊อตไปก๊อต
มาไปขวามันจะวิ่งมา
อีกตัวนึงขวา
ไอ้เด็กกูดีแล้วกูดีปักกูดีกูดีแล้ว โอ้ยอ้าวอ้าวอ้าว ปักตรงเอาปักตรงเอาดีปักดิปักปักดิสวยปักดิดีปักดิปักทำไงจังหวะนี้จังหวะนี้ปัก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  เพลงมา
โอ้โหล้ออย่างนี้
ก่อนนะดูก่อนถ้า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 ว่างก็ไปถ้าไม่ไกลก็ไปถ้าไม่หลงก็ไป
เฮ้ยยังลบอีกเหรอ
ต้องบอกศูนย์พี่ คือแบบวงแค่นั้นเรายังลบก็คิดดูดิ
เอออย่างวะนี่
ไม่แจกเป็นขนาดนี้